ผู้บัญชาการทหารบกวอนหยุดขยายผลกระแสข่าวลือสามนายพลลาออกจากข้าราชการทหารค่ะเพื่อทำหน้าที่รัฐมนตรีเพียงตำแหน่งเดียวโดยยืนยันว่าทุกคนต่างทำหน้าที่ควบคู่กันได้ด้วยดีพร้อมกับเน้นย้ำให้กอรมนเดินหน้าสร้างความปลองดองเพื่อนำไปสู่การปฏิรูปประเทศโดยเร็ว พลเอกอุดมเดชศรีตบุตรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมและผู้บัญชาการทหารบกกล่าวถึงกระแสข่าวสามนายพลเตรียมลาออกจากราชการทหารเพื่อทำหน้าที่สามเพื่อทำหน้าที่รัฐมนตรีสามกระทรวงใหญ่เพียงตำแหน่งเดียวโดยกล่าวว่าไม่รู้ว่าข่าวนี้มีที่มาอย่างไรแต่ยืนยันว่าทุกคนที่มีตำแหน่งและได้รับการแต่งตั้งเพิ่มเติมต่างทำงานด้วยดีมาโดยตลอดและสามารถแบ่งเวลาในการบริหารงานได้โดยไม่มีปัญหาและไม่มีสิ่งใดน่าเป็นห่วงส่วนผู้ที่ปล่อยข่าวลือนั้นไม่ทราบว่าเป็นใครแต่หากเป็นการปล่อยข่าวโดยมีเจตนาแอบแฝงคงเป็นผู้ไม่มีความปรารถนาดีจึงอยากให้ข่าวนี้เกิดขึ้นเป็นวันสุดท้าย ทั้งนี้พลเอกอุดมเดชยังยืนยันด้วยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาถือเป็นผู้เสียสละตั้งแต่เข้ามาทำหน้าที่หัวหน้าคสช.เพื่อให้บ้านเมืองและประเทศชาติเกิดความสงบส่งผลให้ทุกวันนี้ไม่มีการชุมนุมทางการเมืองหรือความรุนแรงเกิดขึ้นโดยเฉพาะการใช้อาวุธสงครามกลางเมืองหลวงต่อผู้ชุมนุมจนทำให้เด็กและคนชราเสียชีวิตโดยเชื่อว่าหากทหารไม่ออกมาควบคุมสถานการณ์ก็ยังคงเกิดสิ่งเหล่านี้ต่อไปซึ่งเป็นเรื่องที่ทหารยอมให้เกิดขึ้นอีกไม่ได้อีกทั้งสถานการณ์ของประเทศในปัจจุบันถือว่าเข้าสู่ภาวะปกติและได้รับการยอมรับจากต่างชาติส่วนการดำเนินการตามรถแมพที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกำหนดไว้นั้นทุกฝ่ายต้องช่วยกันเพื่อนำไปสู่การเลือกตั้งที่สมบูรณ์เรียบร้อยและเป็นไปตามขั้นตอน
ที่ที่ที่เราได้ทำงานมาเนี่ยทุกๆท่านที่มีตำแหน่ง หน้าที่อยู่ส่วนหนึ่งแล้วก็ได้รับการแต่งตั้งเพิ่มเติมเนี่ย ทำมาด้วยดีโดยตลอดนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรสามารถแบ่งเวลาในการปฏิบัติงานได้นะครับ ทุกคนก็ ทำทำหน้าที่ไปนะครับไม่ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ก็ยังคิดว่าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันมัน ผู้ที่ เริ่มข่าวจะโดยไม่ตั้งใจหรือเปล่าหรือว่า จะตั้งใจอย่างไรไม่ผมก็ไม่รับทราบไม่สามารถรับทราบได้นะครับ
ทั้งนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรผู้บัญชาการทหารบกนะคะได้ในฐานะรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือรองผอรมน ได้ตรวจได้ตรวจเยี่ยมกอรมนเพื่อให้กำลังใจและมอบของขวัญปีใหม่พร้อมกับให้โอวาทข้าราชการในสังกัดกอรมน โดยพลเอกอุดมเดชได้เน้นย้ำในการปฏิบัติงานให้มีประสิทธิภาพ เนื่องจากกอรมนเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นภายในราชอาณาจักร อาทิปัญหายาเสพติด การลักลอบเข้าเมืองของแรงงานต่างด้าว ปัญหาตามแนวชายแดนภาคใต้ รวมถึงการช่วยเหลืองานในโครงการพระราชดำริเป็นต้น ส่วนงานสร้างความปลองดองสมานฉันท์ในกลุ่มคนที่มีความคิดเห็นแตกต่างทางการเมืองนั้น พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการรมนได้เน้นย้ำในเรื่องการสร้างความปลองดองสมานฉันท์โดยจัดตั้งศูนย์ปลองดองสมานฉันท์ในทุกพื้นที่ เพื่อทำหน้าที่สร้างความปลองดอง พร้อมทำความเข้าใจและรับข้อคิดเห็นต่างๆในพื้นที่ เพื่อนำข้อมูลและข้อคิดเห็น เสนอต่อส่วนที่เกี่ยวข้องในรัฐบาลเพื่อดำเนินการต่อไปส่วนปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นได้มีการเน้นย้ำโดยตลอด ซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้มีการปรับปรุงคณะกรรมการขับเคลื่อน การแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ภายใต้การบูรณาการของหน่วยงานราชการในพื้นที่ โดยจะรับข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงจากกอรมนภาค สี่ ส่วนหน้า และได้มีการจัดทำแผนปฏิบัติการล่วงหน้าในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไว้แล้ว นอกจากนี้ยังได้กำชับให้เจ้าหน้าที่กอรมนภาค สี่ ส่วนหน้า มองราษฎรด้วยความรักและมอบความอบอุ่น รวมถึงทำความเข้าใจ พูดคุยกับกลุ่มคนที่มีความคิดเห็นแตกต่าง และยังสร้างความรุนแรงในพื้นที่ ซึ่งถือเป็นนโยบายที่มุ่งเน้น ด้านการป้องกัน และสร้างความเข้าใจ มากกว่าการปราบปราม เพื่อให้ปัญหาความรุนแรงในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้หมดไป